เริ่มติดกันแล้ว เริ่มโตกันแล้วนะคะ อัมเอ็ดดาฮานเป็นพันธุ์ ที่รู้สึกว่าผสมติดง่ายนะคะ ของปีนี้นะคะ ที่ผสมติดง่ายที่สุด คืออัมเอ็ดดาฮาน จันนี้จันเล็กๆผสมเล่นๆนะคะ ดูนะคะ ยังอุตส่าห์ติดเยอะอยู่นะคะ ต้นนี้มีอยู่4จัน ต้นเล็กนะคะ ต้นไม่โตนะคะ นี่นะคะ ผลของเขานะคะ เดี๋ยวจะพาชมอีกจันหนึ่งนะคะ จันนี้ ก็โตแล้วนะคะ ลูกเริ่มโต อัมเอ็ดดาฮานที่สวนมีอยู่2ต้นนะคะ ต้นนี้ต้นที่1ปลูกก่อนนะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมต้นที่2นะคะ ต้นนี้ต้นที่2นะคะ ปลูก หลังต้นเมื่อกี้นะคะ ก็เริ่มโตกันแล้วนะคะ จันนี้เมื่อผสมเมื่อวันที่ เดี๋ยวนะคะ วันนี้วันที่19กุมภานะคะ จันนี้ผสมเมื่อวันที่28นะคะ จันนี้ ติดดีอยู่นะคะ ดาวไม่ค่อยเยอะ ถือว่าผ่านนะคะ อัมเอ็ดดาฮาน อยากมีสัก10ต้นนะคะ นี่นะคะ ต้นนี้มีอยู่5จัน ติด ทุกจันนะคะ นี่นะคะ เล็กๆ เล็กๆ แต่ติดดีมากเลยนะคะ ถ้าเทียบกันกับบาฮี อัมเอ็ดดาฮานผสมติดง่ายนะคะ สำหรับ ต้นที่ปลูกในสวน สายฝนอินทผลัมนะคะ นี่นะคะ จันนี้ไม่มีวันที่ น่าจะลืมเขียน นี่นะคะ เขาจะ ที่เขาเป็นสีน้ำตาลแบบนี้เขาสลัดลูก2ลูกทิ้งนะคะ ให้เหลือ1ลูก ถ้าไม่ติดเขาจะเป็นดาวนะคะ แบบนี้นะคะทุกคน เป็นดาวแบบนี้นะคะ เป็น3แฉก แบบนี้นะคะ แบบนี้คือไม่ติดนะคะ